ค่ะ
กระแสความสนใจต่อคดีนะครับการเสียชีวิตของคุณแตงโมภัทรธิดา ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ท่านผู้ชมก็ติดตามจากสื่อต่างๆมากมายนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็จะเล่าเฉพาะนะครับความเคลื่อนไหวที่ที่จำเป็นที่สำคัญนะครับกับเหตุการณ์นะฮะวันนี้เนี่ยมีทนายความของคุณแม่ของคุณแตงโมนะครับก็คือคุณแม่พนิดาใช่ไหมครับทนายความก็คือคุณกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะฮะ เขาเดินทางไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ภาคหนึ่งนะครับ ก็เพื่อไปติดตามคดีว่าอย่างนั้น แล้วก็บอกว่าวันนี้โทรประสานกับเจ้าหน้าที่นะครับ มาขอคำปรึกษา ขอดูข้อมูลนะฮะว่ามีช่องตรงไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะได้หาหลักฐานต่างๆมาเพิ่มเติมเพื่อแสวงหาความชัดเจนนะครับโดยเฉพาะประเด็นใหม่ๆประเด็นที่ทางทนายความพูดถึงเนี่ย ได้ตั้งเอาไว้แล้วก็ตั้งเป็นคำถามกับสำนักงานตำรวจด้วยนะครับอย่างเช่นว่า ตรวจเจออะไรในเลือดของคุณแตงโมบ้าง อันนี้ก็ทนายความบอกสงสัย อยากทราบอันที่สองบาดแผลที่พบเจออะไรบ้าง นะครับ สามเอาอะไรมาวิเคราะห์ ผลเลือดของคนบนบนเรือตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ไหน คราบเลือดตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ไหน
อืม
อ่า แกบอกอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ ใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีในการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะฮะ แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็ไม่สามารถให้ข้อมูลหรือว่าตอบข้อสงสัยได้เพราะอยู่ระหว่างการประชุม ชุดสืบสวนสอบสวนนะฮะทุกคนก็เคร่งเครียดก็ให้เหตุผลว่าขณะนี้ยังไม่ได้ผลการชันสูตรแล้วก็พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครบถ้วนก็บอกไม่ได้ นะฮะยังบอกไม่ได้ด้วยว่าจะสรุป คดีของคุณแตงโมวันไหนด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวฟังทนายกฤษณะดูนะฮะ
ผลพิสูจน์ยังยังมาไม่ครบ นะครับซึ่งมีการนำไปพิสูจน์หลายๆหลายๆหน่วยเพื่อที่จะให้มันตรงตามเจตนารมณ์แล้วก็จะได้มีไม่มีข้อครหาอันนี้ที่ที่เขาแจ้งมานะครับแต่ในส่วนของหลักฐานอื่นๆคือทางพนักงานสอบสวนบอกว่า เขายังเรามันเราไม่สามารถที่จะขอตรวจสอบดูได้เพราะว่ามันยังไม่มีกฎหมายอะไรรองรับในส่วนที่จะขอตรวจสอบดูนะครับส่วนผมเองก็ มานำเสนอว่าหากต้องการให้ผมหาพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติม ผมก็ยินดีที่จะนำเข้ามาเพิ่มเติมหากต้องการนะครับแล้วก็ในส่วนของผลชันสูตรตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับแล้วก็ยังยังยังไม่พร้อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการสอบสวนตอนนี้เขากำลังประชุมงานกันเร่งด่วนด้วยตอนนี้นะครับแต่ในเรื่องของการสรุปผลการสอบสวนตอนนี้ก็ยังรอรอแค่ผลตรวจพิสูจน์ ชิ้นเนื้อต่างๆที่ที่ส่งไปพิสูจน์อยู่ ในส่วนของทนายเองก็อำนาจหน้าที่นะครับที่จะเข้าไปตรวจสอบ ข้อมูลหรือว่าผลสอบสวนอะไรต่างๆเนี่ย ยังไม่มีอำนาจในการที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ
อ่ะนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับอีกอันหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตกันนี่ก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่มีการเอามาเปิดเผยในโซเชียลนะครับ มีความพยายามที่จะซูม คลิปนี้ให้เห็นชัดๆว่าเหตุการณ์บนเรือเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่ว่าก็ดูไม่ค่อยจะออก
คือเขาอธิบายว่าบนหัวเรือเนี่ยมีการทุบกันหรือว่าทำร้ายร่างกายกันหรือไม่จังหวะนี้ค่ะ
หรือเปล่า
จังหวะที่คล้ายๆเหมือนกันเอาอะไรบางอย่างทุบแล้วคนที่โดนทุบก็ก้มหัวลง แต่ภาพไกลมากนะคะ
อ่าคือมีประเด็นนี้ครับเพราะว่า อ่ามันกลายเป็นประเด็นที่บอกว่ามีมี มีร่องรอยการกระแทกที่บริเวณศีรษะของคุณแตงโม
อืม
นะฮะก็มีการนำเสนอข้อมูลนี้ไปนะครับอีกอันหนึ่งก็คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ค่ะ
บริเวณฟันของคุณแตงโมเนี่ย
อืม
มันหัก
คือมันมาจากอย่างนี้ค่ะคุณกำภูคะเรื่องของร่องรอยบนศีรษะเนี่ยมีคนโทรหาทนายกฤษณะบอกว่าให้ไปตรว่จดูด้วยนะ
อ่า อืม อา อืม
อ่าแต่ว่าสายนั้นก็ตัดไปโดยไม่ได้บอกที่มา
ครับ
ส่วนเรื่องของฟันหักเนี่ยคุณไทยเอกพันธ์เป็นคนแจ้งว่าเอ๊ะเหมือนกับมีฟันหักเลยอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยต้องตรวจซ้ำ
อ่า อ่า อ่าก็เอาเป็นว่าเป็นประเด็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับใครพูดก็ว่ากันไปนะฮะ
ปรากฏว่าไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีรายงานข่าวออกมานะครับจากแพทย์สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับอันนี้ย้ำว่าเป็นรายงานข่าวนะฮะทางทีมข่าวรายงานมา บอกว่าทางแพทย์เวรที่รับผิดชอบการชันสูตรเนี่ยเขาได้ตรวจสอบในช่อง ปากนะครับของคุณแตงโมแล้วนะครับ แล้วก็มีภาพถ่ายที่ถ่ายไว้ไม่พบว่ามีร่องรอยฟันหักตามที่มีการตั้งข้อสังเกตนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนกะโหลกศีรษะก็ไม่พบร่องรอยการกระแทกด้วยของแข็ง
อืม
นะครับ แล้วก็ได้มีการถ่ายภาพเอาไว้ชันสูตรพลิกศพทั้งร่างของคุณแตงโมด้วย
อืม
ก็ไม่พบภาพนะครับ
ค่ะอ่า
วันนี้มีภาพภาพหนึ่งนะครับที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นภาพที่คุณแตงโมนั่งอยู่ที่ร้านอาหาร ที่เขาไปทานกันนะครับก่อนที่จะลงเรือ ร้านนี้ก็อยู่ที่ปทุมธานีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่า เอ๊ มีคุณแตงโมนั่งอยู่คนเดียวเหมือนกับกำลังนั่งดูโทรศัพท์ถูกไหม
เรื่องนะใช่ค่ะนั่งเล่นโทรศัพท์และเพื่อนๆร่วมโต๊ะไปไหนหมด
นั่งเล่นโทรศัพท์นั่งดูโทรศัพท์ อ่าก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ้า แล้วอีกห้าคนเขาไปไหนที่ไปด้วยกันนะครับ
อื ม
แต่ว่าคนก็ตั้งข้อสังเกตกันไปต่างๆนานาว่าเขาไปไหนแต่ว่าก่อนหน้านั้นถ้าจำได้เนี่ยเขาก็มีการให้ข้อมูลว่าพอทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเช็คบิลเสร็จแล้วนะครับสี่พันเก้าร้อย
อืม
บาทอ่าพอเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่างคนต่างก็บอกว่าชวนกันไปเข้าห้องน้ำทำธุระให้เรียบร้อยเพื่อจะลงเรือ
อ๋อ เตรียมตัวลงเรือ อืมอืมอืม
แต่คุณแตงโมเนี่ย แกไม่ไป
อืม
แกก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นตามที่คุณกติกเนี่ยเล่าวันนั้นนะนะ
อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าภาพนี้เนี่ยนะครับก็เลย
อืม
จังหวะนี้ไม่มีใครนั่งอยู่กับคุณแตงโม
ค่ะ
นะฮะ
แต่ที่แน่ๆเป็นอาหารที่ทานกันครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
อืม
ก่อนที่จะลงเรือนะคะถั่วตานิด
ก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นมื้อ
อืม
สุดท้ายก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นซึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดนะนะ
ใช่ค่ะ
เออ
อ่าฮะ
ครับ
อ่ะเรื่องของคุณแตงโมเนี่ยบรรดาโซเชียลผู้คนในสังคมก็ก็พูดถึงความยุติธรรมนะคะ
เออ
ว่าคดีจะออกมาแบบไหนก็ขอให้เป็นเป็นความมีความเป็นธรรมเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
อืม อืมอืม อืมอืม
เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายสูญเสียและฝ่ายคนเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ก็คือเป็นข้อเท็จจริง
ใช่ค่ะ เป็นข้อเท็จจริงมีหลักฐานที่ชี้แจงอธิบายได้นะคะ
ต้องเป็นข้อเท็จจริง อ่า ครับครับ